วันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในแมพ Guts and Blackpowder ซึ่งเป็นแมพแนวยิงซอมบี้ที่ผมบอกเลยว่าน่าจะยากที่สุดใน Roblox แล้ว เพราะว่าในแมพนี้นะฮะเราจะต้องทำการรับบทเป็นทหารในยุคนโปเลียน ที่จะต้องทำการเอาชีวิตรอดแล้วก็หนีจากซอมบี้ให้ได้ ซึ่งในยุคนโปเลียนเนี่ยปืนที่ดีที่สุดของทหารนะฮะก็คือเป็นปืนคาบศิลานะซึ่งเป็นปืนที่สามารถยิงได้แค่ทีละนัดแล้วก็ใช้เวลา reload เนี่ยโคตรนานเลยทำให้การฆ่าซอมบี้แต่ละตัวเนี่ยก็ถือว่ายากมากๆและยังไม่พอนะฮะซอมบี้ส่วนใหญ่ในเกมนี้เนี่ยยังสามารถจับตัวคุณได้ ซึ่งมันก็จะทำให้คุณติด stun แล้วก็เลือดลดเรื่อยๆ และถ้าเกิดเพื่อนคุณมาช่วยคุณไม่ทันเนี่ยคุณก็จะตายแล้วก็ตายตลอดไปเลย เพราะว่าเกมนี้มีเพียงแค่1ชีวิตต่อตาหนึ่งเท่านั้นเรียกได้ว่าแค่จะสู้กับซอมบี้เนี่ยก็นรกแล้วนะฮะแต่ว่าในเกมนี้นะฮะนอกจากที่คุณจะต้องสู้กับซอมบี้เนี่ยคุณจะต้องทำภารกิจต่างๆในด่านด้วย เพื่อทำการหนีจากซอมบี้ให้ได้ ซึ่งภารกิจในแต่ละด่านเนี่ยก็เรียกได้ว่าโคตรยากเลยนะโอเคไปว่าเกมนี้เนี่ยมันจะยากมากแค่ไหนเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็เล่นเป็นแบบว่าคลาสแบบว่า shotgun นะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่อคลาสอะไรลืมไปแล้ว ก็จะเป็นคลาสที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆเลย เอาเป็นว่าเริ่มกันเลย ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า เปิดประตูหน่อยครับ โอ้หวัดดี สหายทั้งหลาย โอ้ไม่ตายด้วย แป๊บหนึ่งโอเค ฟันมันเข้าไป โอเค เดี๋ยว reload ปืนก่อน ไอ้ปืนนี้ค่อนข้าง reload นานมากเลยนะ แต่ว่ามันเก่งอะ่ะ ก็เลยใช้ปืนนี้ไปก่อน โอเค reload เข้าไป นี่ฮะปืนยุคนโปเลียนนะ reload อย่างนาน แล้วต้องลงไปตรงนี้ แต่ว่าเพื่อนเราทำอะไรอยู่เนี่ย อ๋อ ต้องหมุนนี่ลงไปก่อน อันนี้ก็เลือกเป่าเพลงแล้วมาช่วยกันกดหน่อยดิ <laughs> ไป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  มีอะไรแถวนี้ไหม มองไม่เห็นเลย เอาเป็นมุมมองนี้แล้วกันนะ โอเค ฝั่งนี้เคลียร์แล้ว เพื่อนเราโคตรแบบห้าวหาญ ไม่รู้ว่าตานี้จะรอดไหมนะ มันไม่เคยรอดอะเล่นกี่ตาก็ไม่เคยจะรอด มีอะไรไหมตรงนี้ โอเค มี ยิงเข้าไป เรียบร้อย ตาย แล้วก็ตรงนี้ปึ๊บ โอเค ตายหนึ่ง โอเค ข้างในนี้น่าจะมีอีกอะเดี๋ยวเข้าไปเคลียร์หน่อย shotgun มาแล้วครับพี่ ไหวไหมพี่ ยิงเข้าไปเรียบร้อย ระวังนะ ตรงนี้มันที่แคบ เราเก่งสุดแต่ว่าซอมบี้มาจับเราได้นะ แล้วเกิดจับเนี่ยคือตายเลย ต้องอยู่กับเพื่อนตลอด มีอะไรไหมแถวนี้มองไม่เห็น โอเคมี ยิงเข้าไป แล้วก็ตรงนี้ดาบฟันเข้าไป ฟันเข้าไป เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ แต่ว่าฟันไปก่อน ไหวไหมเนี่ย โอเค ไหวไหวไหว ไปต่อกัน โอเค ตรงนี้เคลียร์ ตรงข้างหน้าไม่เคลียร์ ระวัง ยิงเข้าไป เกือบตายนะเพื่อนเมื่อกี้ โอเค reload โอเค เราจะต้องไปเอาไม้เพื่อทำการไปทางต่อไปนะ เมื่อกี้มันบอกอยู่ คอผมไม่รู้เป็นไรนะ คือแบบเมื่อกี้ไอเฉยเลย <laughs> อะไรไม่รู้ เอาละ ตรงนี้อันตรายมาก เราต้องทำการจุดชนวนให้ได้อะยิงเข้าไป ต้องระเบิดบ้านเนี้ย แล้วก็รีบเข้าไปเอาไม้ แล้วก็รีบออกมาเร็วๆ โอเค สุดยอด รีบเร็ว เร็ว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 เปิดประตูเข้าไปโอ้ยโอ้โอ้ซอมบี้ ซอมบี้ ยิงเข้าไป shotgun โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันออกมาด้วย ยิง ตีมันเข้าไป ตีเข้าไป โอ้ย ระเบิด อะไรวะเนี่ย อย่าลืมเอาไม้ด้วยเพื่อน อย่าลืมเอาไม้ไปด้วย ถ้าเกิดเราไม่เอาไม้ไปด้วย เราจะตายกันหมด ฟันระยะประชิดแล้ว ต้องประชิดแล้วตอนนี้ โอเค reload ปืนก่อน เฮ้ย เราเหลือกัน3คนเองเหรอ โอ้ไม่น่ารอด ผมว่าเราไม่รอดละ bye bye โลกใบนี้เอื้อโดนชาร์จเรียบร้อยตาย อ๋อ อยู่กัน3คนข้างล่างนี้ แต่ว่าไม่รอดแล้วล่ะ เพราะว่าไม้เนี่ยมันมีแค่2อันเองนะ ผมเอาลงไปไม่ได้อะผมตายก่อน <laughs> เพื่อนรีบลงกันเกินอะเอาเรียบร้อยเพื่อนตาย โอเค ผมขอเปลี่ยนคลาสบ้างดีกว่านะรอบนี้ผมจะเล่นเป็นsupport เป็นแบบว่าคลาสที่จะเป่าขลุ่ยได้แบบไอ้คนเมื่อกี้ ก็คือการเป่าขลุ่ยนะฮะจะทำให้เพื่อนเราเนี่ย reload ไวขึ้นเล็กน้อยประมาณ 10-20% นะ ซึ่งถือว่ามีประโยชน์แหละ ถ้าเกิดอยู่กันเยอะขนาดเนี้ย โอเค เปิดเพลงมาดิสโก้เรียบร้อยเพลงโคตร banger เอาละมาแล้วเพื่อน ใครต้องการเพลงไหม เราช่วยเป่าให้ฟัง เป็นคลาสที่ค่อนข้างน่ารำคาญแต่ว่าก็ดีแหละ โอ้เพื่อนมีปัญหานิดนึง โอเค เป่าต่อเป่าต่อ มันมาแล้ว bomber bomber ระวังระวัง มันบึ้ม โอ้โห ตายหนึ่ง โอ้เพื่อนเราไม่รอดแล้ว รีบชาร์จเข้าไปชาร์จเข้าไปช่วยเพื่อนเราก่อน โอเค ช่วยช่วยช่วยโอ้โห lag มาก เอาละเป่าต่อ โอ้ยแซกโซโฟน <laughs> เป่าบัฟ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 กันสองคนไปเพื่ออะไรไม่รู้ แต่ว่าบัฟไปก่อนเถอะ แล้วก็ดาบ โอ้ย มีคนโดนนี่อยู่ โอเค ตีเข้าไป โอ้โห Kaoxd มาก โอ้ย <laughs> ระเบิด โอเคหลบหลบหลบ bomber โอ้โห ตายไหมน่ะ น่าจะตาย โอ้ย โอเค mission ต่อไปของเพื่อนเรานะฮะ ก็คือเขาจะต้องเอาไอ้ตรงเนี้ยลากขึ้นมานะ แล้วพอลากขึ้นมาเสร็จเนี่ยก็ต้องดันถังเนี้ยไปตรงกำแพงเมืองตรงนี้ ซึ่งถือว่าโคตรยากเพราะว่าซอมบี้เนี่ยมันเกิดมารัวๆนะ ตรงเนี้ยคือ spawn แบบ infinity เลยอะโอเค shoot the barrel ยิงเข้าไป ระเบิดมันเรียบร้อย โอ้โห อลังการมาก อ๋อ ต้องลงมาเอาไอ้ไฟไอ้นี่ขึ้นไปด้วยเอา แล้วเพื่อนตกมาแล้ว <laughs> ตกมาขาหัก โอเค ตอนนี้เพื่อนเราเอาไอ้ฟางนี้ลงมาตรงนี้แล้วนะ ก็ที่เหลือเนี่ยจะต้องเคลียร์ทางซอมบี้ก่อน แล้วก็ลงมาแล้วก็พยายามเดินผ่านเมืองไปให้ได้ ซึ่งโอ้โห <laughs> เขา Solo Leveling ตายแล้วฆ่ามัน เอ้ย bomber bomber ดีโอเค เพื่อนรอดอยู่ โอ้โห ตรงนี้กี่ตัววะเนี่ย โอ้ไม่นะ เพื่อนเราโดนจับไปแล้ว โอ้ โดนซอมบี้ชาร์จนะฮะจังหวะนี้มากันเพียบเลย ผมว่าไม่น่ารอดนะ เพราะว่าไม่มี sapper แล้วอะ sapper ไปแล้ว <laughs> หน่วยระยะประชิดอะไปหมดแล้ว โอ้ไม่นะ เพื่อนเรากลายเป็นซอมบี้ โอ้เขาวิ่งชาร์จเพื่อนเราไปแล้ว โอ้เรียบร้อย โอเค เพื่อนรอดอยู่รอดอยู่ เพื่อนแบบฝีมือดีอยู่ โอเคเพื่อนเราทำการแบบว่าพังประตูแล้วก็รู้สึกว่าข้างบนจะมานะระวังนะเพื่อน มากันเป็นฝูงเลยจังหวะนี้โอ้เรียบร้อยเพื่อนโดนจับไปแล้ว โอ้เขาจะช่วยเพื่อนได้ไหมเขาไม่น่าช่วยได้ อ้าวเพื่อนตายไปแล้วแล้วก็เหลือคนเดียวคนสุดท้าย The Last Stand โอ้เรียบร้อยโดนจับตายซึ่งรอบนี้ผมเล่นเป็นตัวของ Sapper นะซึ่งจะเป็นคลาสที่ค่อนข้างจะโหดมากในระยะประชิดเพราะว่ามีขวานอยู่เอาละไปกัน ฟันเข้าไป มาทำไมครับพี่ตาย มาอีกใช่ไหมเมื่อกี้มันเห็นตรงหน้าต่างอยู่ โอเคไม่มาแล้ว ฟันเข้าไปฟันเข้าไป ง้างขวานรอแล้ว มาดิ มาดิครับมาดิครับ มาหน่อยมาหน่อย โอเค Charger มาหลบก่อนแล้วก็ตรงนี้แนวหน้า front line โอ้ย นี่มัน run อะไรของมันวะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะนี่พี่นี่ทำไมพี่มัน lag จังวะเนี่ย โอเค ตีเข้าไปตีเข้าไป ตีเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ไอ้ bomber โอเพื่อนเราตายไปแล้ว <laughs> เกิดการสู้กันอย่างเมามัน โอเคตรงนี้ตายแล้ว แล้วก็ตรงนี้ตายซะ โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย <laughs> โอ้ยแหลกมากโอเคเอาไม้ไปให้ครบทุกคนนะเอาละผมได้ไม้แล้วผมจะไปข้างหน้า ด่วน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 สามัคคีคือพลังเข้าใจไหม โอเคเพื่อนเราไม้ครบแล้วอะเราไม่ต้องการแล้วเฮ้ย ระเบิดโอเคระเบิดไปละโอ้ยผมโดนจับช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอาโอ้ไม่มีใครช่วยเลยโอเคมีคนช่วยโอ้ยแหลก โอเคฟาดมันเข้าไปโอ้โหนี่มันกี่ FPS วะเนี่ยมันโหลดอะไรของมันเนี่ยแป๊บหนึ่งนะประทานโทษ อ้าวแล้วผมก็ตายเลย มาเมื่อกี้ผมไปพักเครื่องมาแล้วก็น่าจะเลื่อนขึ้นกว่าเดิมนะซึ่งตอนนี้เราอยู่ในโหมด Endless ใช่ไหมเนี่ยมันมีเลข wave อยู่ข้างล่างเนี่ยตอนนี้เขากำลังเล่นกันอยู่นะต้องรอ wave ใหม่เราถึงจะเกิดได้โหมดนี้จะชิลกว่าโหมดผ่านด่านมากเลยนะเพราะว่ามันแทบไม่มีอะไรเลยอ่ะมันก็แค่เล่นไปเรื่อยๆฆ่าซอมบี้ไปเรื่อยๆประมาณนั้นเนี่ยเขาแบบชิลมาก <laughs> อยู่กันตรงนี้เพียบเลยกำลังแบบว่า reload ปืนใหญ่กันอยู่ เรียกได้ว่าสุดยอดมาก มาผมมาแล้วซึ่ง เอ้าผมไม่ได้เลือกคลาสเหรอผมจำได้ว่าผมเลือกคลาสอยู่นะแสดงว่าเกมไม่ save <laughs> เอาละเราไปเตรียมป้องกันก่อนดีกว่า มาเพื่อน reload ปืนใหญ่ให้เสร็จเร็วๆ เตรียมยิงโอเคไฟเหรอ ระวังฝั่งนี้ด้วยมันมาสองฝั่ง เพื่อนเราไม่ค่อยป้องกันฝั่งเนี้ย เพื่อนเรา one way อ่ะเอาแล้วตรงนี้มาจากไหนเนี่ยพี่ อย่าให้มันจับเพื่อนเรา อย่าให้มันจับเด็ดขาดโอ้ย ฆ่ามันฆ่ามัน สองลาย <laughs> จังหวะนี้ช่วยกันฟันฟันมันเข้าไป ฟันมัน ฟันมันฟันทะลุ <laughs> ฟันทะลุกำแพง The Ultimate Defense Line <laughs> แนวป้องกันไร้พ่ายของแท้เลยเพื่อน ไหวไหมนะตรงนู้น ตรงนู้นตายแล้ว เตรียมพร้อมแนวป้องกันไร้พ่าย เรียบร้อยตาย เตรียมตัว ฟันเข้าไป ฟันเข้าไป เรียบร้อยตายหมด โอ้ยโอ้ยโอ้มันมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันมาแล้วหนีก่อนหนีก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยแนวแตกแนวแตก <laughs> แนวป้องกันแตกแล้วโอ้ไม่นะโอ้ยหนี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 จะตายแล้วผม เลือดไหล ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนรีบรีบรีบฟันไปก่อน <laughs> Ultimate Defense Line ไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้โอ้โอ้เพื่อนเรา และศพเพื่อนมันกลายเป็นซอมบี้ด้วยเนี่ย โอ้โหเพื่อนโดนจับแล้วเหลือคนคนหนึ่งคนสุดท้ายตอนนี้ผมมุมกล้อง bug ผมดูไม่ได้ ผมว่าเขาไม่น่ารอดนะ ซอมบี้ตามเยอะขนาดเนี้ยโอ้ยเกิดการระเบิดสักอย่างหนึ่ง อ้าวเรียบร้อย <laughs> วนแมปใหม่เลยเรียบร้อยครับไม่รอดนะถึงจะเป็นโหมด Endless แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีก็เป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับแบบ Guts and Blackpowder นะก็เป็นแบบที่ยากแหละก็คือแบบยากมากเลยนะถ้าเกิดเป็นแบบ เล่นแบบ Objective อะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบ Endless ก็อาจจะชิวๆหน่อยช่วงแรกแต่ว่าสุดท้ายก็ตายอยู่ดีนะก็เป็นแบบซอมบี้ที่ท้าทายดีถ้าเกิดใครแบบอยากลองระเบิดเครื่องตัวเองนะแล้วก็อยากได้ความท้าทายในการยิงซอมบี้แบบขั้นสูงสุดเนี่ยผมแนะนำแบบนี้เลยโอเคก็เป็นว่าสวัสดีไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย